สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาทำความรู้จักกับโปรแกรม WireShark ซึ่งเป็น Open Source เราสามารถนำมาใช้งานได้ฟรี WireShark นั้นเป็นซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตรวจสอบแพ็กเกจข้อมูลบนเครือข่าย ซึ่งหน้าที่การทำงานของ WireShark นั้นมีลักษณะคล้ายกับการ TCP dump แต่ WireShark นั้นมีความชัดเจนมากกว่าในเรื่องของการ คัดแยกและการกรองข้อมูลที่มากกว่า ถูกพัฒนาขึ้นในปีค.ศ. 1990 โดย Gerald Combe นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จาก Missouri Kansas City โดยที่เขาได้ทำการเริ่มเขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Ethereal เพื่อเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ Analyze Packet โดยเขาได้ทำการผลิตซอฟต์แวร์ Ethereal ขึ้นมาในปีค.ศ. 1998 ซึ่งปัจจุบันนั้นมีผลงานมากกว่า 500 รายการ และในเดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 2006 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น WireShark เนื่องจาก Gerald Combe ไม่สามารถที่ใช้ชื่อของ Ethereal เป็นเครื่องหมายของการค้าได้ WireShark ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรางวัลเมื่อหลายปีที่ผ่านมาจากทั้งนิตยสาร eWeek InfoWorld และ PC Magazine โดยที่ลักษณะเด่นของโปรแกรม WireShark เป็นซอฟต์แวร์ที่มีลักษณะที่ใช้ในการ pcap เพื่อที่ทำการเชื่อมโยง หรือว่าเก็บดักจับแพ็กเกจของข้อมูลในเครือข่าย โดยที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลผ่าน Network แล้วก็ทำการ Capture และบันทึกข้อมูลของแพ็กเกจต่างๆ ไว้ได้ โดยสามารถอ่านข้อมูลของแพ็กเกจเครือข่ายทั้งมาตรฐาน IEEE 802.11 และมาตรฐาน Ethernet